ฮัลโหล สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง unbox ของที่เราซื้อมา แล้วก็จะมาแนะนำว่าของที่เราซื้อนะคะ เป็นยังไง มาจากไหน ราคาเท่าไหร่ เผื่อว่ามีเพื่อนๆคนไหนนะคะกำลังจะซื้อของที่เราซื้อมาพอดีก็เผื่อจะแบบว่าเอาไปเป็น guideline เนาะว่าซื้อจากที่ไหนเป็นยังไงดีไหมโอเคอย่างนี้ก็เหมือนว่าเอามาแชร์กันนะคะงั้นเรามาเริ่มกันที่ของอย่างแรกกันเลยดีกว่า อันนี้ซื้อเป็นรองเท้านะคะ Flipflop อันนี้ซื้อมาจาก Lazada นะคะ 6.6 โปรโมชั่น คือจริงๆแล้วตอนแรกอะเล็งเอาไว้อีกคู่นึงนะคะ ใส่ไว้ในตะกร้าแบบเรียบร้อยละ รอแบบ F อะไรเงี้ย เพราะว่ามันแบบโหถูกมากอะไรเงี้ย เหลือแค่แบบ ไม่ถึง1,500มั้ง1,500มัน6คู่นั้นอะไรเงี้ย แต่ด้วยความที่มันเหลือแค่แบบคู่เดียวไซส์เดียวอะค่ะ เราก็ไม่ได้เอะใจอะไร ก็ไม่ได้คิดว่าคงจะมีคนแบบมาชอบเหมือนเราอะไรเงี้ย เพราะว่าตอนนั้นมันก็แบบโปรโมชั่นเริ่มตั้งแต่เที่ยงคืนนะ แล้วก็แบบพอเที่ยงคืนปุ๊บเราเข้าไปดูอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ ปรากฏชะล่าใจจ้า มัวแต่เรื่อง message เด้งขึ้นมาว่าของที่เราไว้ในตะกร้าหมดแล้ว เสียใจอ่ะ แล้วก็เลยไปได้คู่นี้มา ก็โอเคนะ สวยอยู่ นี่ ดีเลยชเวฟ ของเราใส่เป็นUS 8 นะคะ หรือว่าไซส์ไทยๆก็นี่นะ เราใส่เบอร์ 39 นะคะ คือจะบอกว่ารองเท้า Flipflop เนี่ย เหมาะกับคนที่น้ำหนักเยอะเหมือนเรานะคะ อันนี้คือเราส่วนตัวเราเนอะ เพราะว่าเราอ่ะก็ใส่รองเท้ามาหลายยี่ห้อเหมือนกันนะคะ เลือกที่มันแบบว่าเหมาะกับเท้าเรา เหมาะกับตัวเรา ใส่แล้วมันแบบไม่ปวดหรือว่าไม่อะไรอะไรเงี้ย ก็จนมาเจอยี่ห้อนี้แหละ Flipflop คือตอนแรกที่ซื้อมาเนี่ยก็คือซื้อมาเพราะว่าเห็นเขาบอกกันอะไรเงี้ย ใส่มานานหลายปีแล้วนะคะ Flipflop ใส่ไปแล้วมันดีจริง หลังจากนั้นก็จะพยายามซื้อรองเท้า Flipflop มาตลอด ในตอนที่มันลดราคานะ ไม่ได้ซื้อแบบราคาเต็มตลอดอะไรเงี้ย เพราะว่าเป็นรองเท้าที่ค่อนข้างแพงนะคะ แล้วคือด้วยความที่ซื้อมาหลายแบบ เพราะว่าเราต้องใส่รองเท้าแบบไปทำงานด้วยเนอะ แล้วก็รองเท้าแฟชั่นบ้างอะไรเงี้ย Flipflop เนี่ยมันจะมีรองเท้าหลายทรง มันจะมีรุ่นที่มันเป็นพื้นหนาๆแบบนี้ใช่ไหมคะ อันนี้เป็นรุ่นแบบ basic ของเขาเลยนะ original ของเขาอะไรอย่างนี้หลังจากนั้นนะเขาก็จะทำเป็นรุ่นอื่นออกมาที่มันจะมีเป็นพื้นแบบบางบ้าง พื้นเป็นแบบฟองน้ำบ้าง คือพื้นที่มันนอกเหนือจากพื้นแบบนี้ค่ะ อันนั้นเราก็ซื้อมาลองใส่หมดแล้วทุกรุ่นเลยนะ แล้วเราก็ค้นพบว่ามันไม่ได้ช่วยอะไรสำหรับคนที่น้ำหนักตัวอย่างเรานะคะ เพราะว่าใส่ไปแล้วเนี่ยก็ยังแอบรู้สึกเมื่อย รู้สึกเจ็บเท้า ทำให้เราค้นพบว่ารองเท้า Flipflop ที่เหมาะสำหรับเรามากที่สุดก็คือรองเท้า Flipflop รุ่นที่พื้นเป็นแบบนี้นะคะ แล้วก็ทรงข้างหน้าเป็นหูหนีบแบบนี้นะ เหมาะกับเราใส่แล้วสบายจริง เวลาเรารู้สึกแบบว่าใส่รองเท้าอันอื่นไปทำงานรองเท้าผ้าใบหรือว่ารองเท้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ที่มันแบบรองเท้าแฟชั่นทั่วไปอ่ะก็คืออยากใส่อะเนาะมันสวยแล้วมันก็ราคาถูกไง เราก็จะใส่ใช่ไหมคะแต่พอใส่แล้วแบบพอเรารู้สึกว่าเราเมื่อยใช่ไหมคะเราเอารองเท้า Flipflop อันเนี้ยมาใส่เดินอะ มันเหมือนแบบมันเป็นการนวดเท้าเราไปในตัวอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันทำให้เรารู้สึกแบบว่าหายปวดช่วงแบบช่วงเอวปวดหลังแล้วก็ปวดเท้าเลยมันช่วยได้จริงๆอันนี้เราพิสูจน์มาแล้วนะแนะนำว่าซื้อของแท้ดีกว่านะคะเพราะว่าอย่างเวลามันลดราคาเนี่ยอย่างคู่นี้ลดราคาเราซื้อมาราคา ลดเยอะมากเลยนะคู่นี้นะคะราคาเต็ม 4,590 บาทนะคะ แต่ว่าเราซื้อมาตอนแบบจัดโปรโมชั่นนะคะ เหลือ 1,836 บาทคือลดเยอะมากคุ้มมากจริง อยากให้ทุกคนแบบว่านะลองไปดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะแนะนำค่ะนะยี่ห้อแบรนด์ Flipflop โอเคค่ะมาถึงของชิ้นต่อไปเนาะอันนี้ เราต้องไปเร็วๆเนาะช้ามากอันนี้เป็นกระเป๋ายี่ห้อ Coach นะคะที่เราอะไป pre-order มาจากร้านรับ pre-order ร้านหนึ่งนะคะซึ่งตอนที่เราเข้าไปเนี่ยเขากำลังไลฟ์สดอยู่เนาะตอนนั้นก็เป็นเวลาแบบว่า ดึกมากแล้วตามมาแบบ ตามตั้งแต่เขาเริ่มไลฟ์อะจนจะจบไลฟ์แล้วก็คือแบบยัง CF อะไรไม่ได้เลยอะไรอย่างงี้เพราะว่ามันด้วยความที่มันเป็นของแบบลดราคาลดแบบ 70% อะไรเงี้ยมันก็จะถูกมากแล้วคนเขาก็จะแย่งกัน CF มากอะไรเงี้ยเรานะก็แบบจ้องใบนี้มากจ้องแล้วจ้องอีกอะไรเงี้ยบอกว่าแม่ค้าเอาใบนี้ใบนี้อะไรอย่างเงี้ยเขาก็หมดแล้วแล้วก็เฮ้ยยังไงมีอีกไหมมีอีกไหมแล้วคือเราไปเห็นนะว่าเขาเอามาเพิ่มเราก็บอกเขาไปในไลฟ์สดว่านั่นแม่ค้าแม่ค้าเขาเอามาเพิ่มแล้วเอามาขายอีกอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เอามาเปิดเพิ่มอีก5ใบ เราก็ F ไม่ทันอยู่ดี <laughs> แต่ว่าด้วยความที่อยากได้มาก เราก็เลยไปคุยกับคนที่เขา CF ใบนี้ได้ เราก็เลยไปแชทไปหาเขาบอกว่าขอซื้อต่อได้ไหม <laughs> ตลกมากเลยอ่ะเขาก็เลยขายต่อเรามานี่ใบนี้ เห็นไหม น่ารักมันเป็นสองสีอันนี้เป็นสีเหลืองอันนี้เป็นสีชมพูนี่เป็นสีฟ้า มันเป็นรุ่น Color Box นะคะ ของ Coach น่ารักเห็นว่าน่ารักอยากได้คือในไลฟ์อ่ะเขาขาย 1,500 อะไรอย่างงี้ใช่ไหมแล้วก็โหมันถูกอ่ะมันถูกมากจริงก็เลยแชทไปขอซื้อต่อคนที่เขา F ได้อะไรเงี้ยเขาก็บวก200ก็เป็น1,700 บาทใบนี้ อยากได้ไงต่อไปมาถึงของใบสุดท้ายแล้วนะคะก็คือเป็น เครื่องชั่งน้ำหนักนั่นเองฮ่าฮ่าฮ่าที่ซื้อเครื่องชั่งน้ำหนักมาเนี่ยไม่ใช่เพราะอะไรคือเราอะตั้งใจ มีแผนว่าเราอะอยากจะ ลดน้ำหนักจ้าลดความอ้วนนั่นเองครั้งนี้อาจจะต้องเริ่มจริงจังหน่อยนะเพราะว่าเราอยากจะเตรียมตัวเองนะคะสำหรับการไปฉีดวัคซีนนะวัคซีนโควิด เราก็ต้องเตรียมร่างกายเราให้แบบพร้อมที่สุดอะไรเงี้ยสำหรับการไปฉีดวัคซีนนะคะนี่เขาก็จะมีฐานมาให้2อันแบบนี้นะคะ เครื่องชั่งเป็นแบบดิจิตอลเขามีหลายสีนะ อันนี้สั่งซื้อมาราคา 129 บาทนะคะ อันนี้ ข้างหลังก็จะเป็นแบบนี้ ใช่ค่ะ ลองกันเลยดีกว่า ขึ้นแล้ว ตอนนี้เป็น เลข 00 อยู่นะทุกคนเห็นเปล่า เดี๋ยวลองชั่งให้ดูนะว่าได้หรือเปล่า แล้วมาดูกันด้วยว่าตอนนี้น้ำหนักเราเท่าไหร่แล้วนะ ไม่ได้ชั่งน้ำหนักมานานมาก เลข 3 ตัวแน่นอนจ้า เท่าไหร่ทุกคน นี่นะคะ 112.95 โอเค ใช้ได้นะอันนี้ผ่าน ก็ทั้งหมดนะคะเป็นที่เราสั่งออนไลน์มานะคะ ก็เอามาเปิดให้ทุกคนได้ดูนะคะว่ามันมีอะไรบ้าง หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะ คลิปนี้ขอบคุณมากสำหรับการติดตาม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้เราด้วยนะจ๊ะ วันนี้ไปก่อน สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย ชอบ <laughs> น่ารัก